สวัสดีค่ะ นุ้ยโซโนนุ้ยค่ะ ใครที่บอกว่าแฟชั่นและผมไปด้วยกันไม่ได้นะคะ นุ้ยนี่ขอเถียงคอเป็นเอ็นเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้ TRESemme และมิลินนะคะ ได้จับมือกันผลิตเป็นนี่เลย ผ้าพันผมสุดชิคนะคะ หรือ Hair Accessory นั่นเองสำหรับสาวๆ เอาไว้ตกแต่งผม เพื่อไปออกเดท ไปจตุจักร ไปชายทะเลไปได้ทุกโอกาสเลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ นุ้ยก็จะมานำเสนอเป็นทรงง่าย ๆนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าเหมาะมากสำหรับสาวๆที่มีปัญหาเรื่องหูกางนะคะ นี่เลย เอาผ้าพันผมไว้ตรงข้างหลังแบบนี้นะคะ แบ่งครึ่งค่ะ หลังจากนั้นก็ นำผ้าพันผมไว้ที่ท้ายทอยนะคะ ปิดไปที่บริเวณหูของเรานะคะ นี่พอได้แบบนี้ปุ๊บทำเป็นหูกระต่ายค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้ลุควินเทจเก๋ๆแบบนี้ค่ะ สำหรับสาวๆท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากเป็นเจ้าของผ้าสวยๆแบบนี้นะคะ ไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่ทุกท่านนะคะ ไปเป็นเจ้าของนี่เลย แชมพูแล้วก็ conditioner นะคะจาก TRESemme เมื่อซื้อครบ 2 ขวดปุ๊บนะคะ ก็จะได้นี่เลยค่ะ เป็นผ้าพันผมผูกผมสวยๆนะคะ TRESemme x Milin ค่ะ มาเป็นเจ้าของกันนะคะ